สติปัฏฐานปฏิสัมภิทามรรคภาควิชชาเปลี่ยนชีพ ตอนที่สิบเก้าโตสัญจะมนสิการ การที่เราได้ศึกษามนสิการมาโดยใช้คลื่นปฏิสัมพันธ์กับปวงเทพเทวา คลื่นที่ใช้เป็นคลื่นความถี่เฉพาะที่เกิดจากการถึงพร้อมด้วยวจีสังขารคือเสียงจากปาก และมโนสังขารคือเสียงจากใจ ซึ่งเราเรียกว่าคลื่นสัจจะหรือวีรตีสัจจะ คลื่นนี้เท่านั้นที่จะสามารถใช้รหัสทั้งสิบแปดตัวที่ปวงเทพพยดาได้นำมาถวายแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้ก็เพื่อที่เราจะปฏิสัมพันธ์กับปวงเทพเทวาได้ ดังนั้นจึงต้องใช้รหัสคลื่นความถี่ของเทวดานั่นก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มนสิการก็คือการน้อมนำเข้ามาสู่ที่ตั้งของใจ ซึ่งทั้งนี้ก็จะนำภาพตัวอักขระนะโมที่อยู่ตรงหน้านำเข้ามาพร้อมกับเสียงของใจ ฉะนั้นจึงเรียกว่าการถึงพร้อมด้วยไตรพิษสังขาร อาการดังนี้จึงเกิดอารมณ์ปิติ อารมณ์ปิติก็จะเกิดที่ใจ เพราะเราเอาเสียงวาจาและใจพร้อมกับภาพเข้าไปตั้งไว้ที่นั่น ลักษณะของมนสิการเกิดสัจจะซึ่งเป็นอติมหันตารมณ์ซึ่งเป็นอารมณ์ขณะเกิดปิติ เราก็สามารถนำมาใช้ในการปฏิสัมพันธ์กับปวงเทพยดา เพราะเป็นภาษาของจักรวาลคือพลาสมาแลงเวจ หรือภาษาใจ ดังนั้นการที่เราจะบอกกล่าวคุยกับเทวดา ก็ต้องตั้งมนสิการด้วยอารมณ์ปิติ คือเอาอารมณ์ปิติเข้าไปตั้ง ตัวนะตัวโมว่ามันดังออกมาจากที่ตั้งของใจตรงไหน ที่ อยู่ที่เราตั้งอยู่ที่ธาตุอะไร คลื่นสัจจะนี้เท่านั้นที่จะสามารถปฏิสัมพันธ์กับปวงเทพเท ปวงเทพเทวดาได้ เพราะเทวดาจะรับรู้ได้ก็เพราะสภาวะของเราได้เปลี่ยนไปตั้งแต่เราอิมาหังพันเต ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา ด้วยสัจจะวาจาที่เปล่งออกมา ด้วยอาการที่ถึงพร้อมด้วย ไตรพิษสังขาร ณขณะเวลานั้น อติมหันตารมณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เป็นวีรตีสัจจะฐานะของเราขณะนั้นเปลี่ยนไปเป็นพรหมแล้ว มนสิการขั้นต้นที่เราฝึกกันมาเพื่อที่จะเข้าถึงรหัสของเทวดาก็คือคณา ซึ่งแปลว่านับ ก็ให้เดินประคำและกล่าวคำว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ลักษณะที่ปิติเกิดในขณะคณา สภาวะนั้นอยู่ในระดับของพรหมเรียกว่าปริสัชชาพรหม เมื่อถึงเวลาสังขารแตกดับ จะไปเกิดเป็นพรหมทันที นี่แหละที่บอกว่าพวกโยคีเขาปฏิบัติแล้วไปเป็นพรหม เกิดจากพลังของการปริกรรมจิตที่เกิดขึ้นในขณะ อติมหันตารมณ์เป็นเรื่องปกติ แต่ต้องถึงพร้อมด้วยไตรพิษสังขาร ฉะนั้นไม่ง่ายเลยที่จะทำ สภาวะเราจะเปลี่ยนไปเลย พรหมก็สูงกว่าเทวดา เทวดาอยู่ภพภูมิเดียวกับมนุษย์ เทวดาคือผู้ถึงพร้อมด้วยกามคุณห้า แต่พรหมจะไม่มีกาม ฉะนั้นจึงมีจัญญาของพรหมที่เรียกว่า พรหมจรรย์ ฉะนั้นเพียงแค่เดินประคำขั้นต้นลงไปถึงจุดปัทวีธาตุ น้อมนำเข้ามาเรียกว่ามนสิการขั้นต้นเท่านั้น ก็ถึงปริสัชชาพรหมแล้ว ต่อมาเรามาดูอนุพันธนา ปิติที่เข้าไปมันเดินไปถึงไหน ถึงธาตุอะไร พร้อมกับภาพที่เรานำเข้าไป และอารมณ์ร่วม การถึงพร้อมในลักษณะนี้ทำให้สภาวะของผู้ปฏิบัติโยคาวจรผู้นั้น เลื่อนไปอยู่ในระดับของปริตาพรหม เป็นพรหมอีกชั้นหนึ่ง ถ้าดับขันไปเมื่อไหร่ก็แล้วแต่อารมณ์ปิติจะระลึกรู้อารมณ์อันนี้ เพราะฉะนั้นปิดประตูนรกขึ้นไปก็ไปเป็นปริตาพรหมเลย นี่คือ อานิสงส์ของการปฏิบัติขั้นที่สองอนุพันธนา ฉะนั้นสภาวะที่เปลี่ยนไปเป็นพรหมนี้ จึงสามารถเสวนากับเทวดาได้ ต่อมา ถาปนานี่คือเรื่องของเทวดาล้วนๆยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลย ตอนนี้เราเดินประคำเพื่อที่จะหารหัสของเทวดามาเบิกบุญ ตัวเราจะไปขอร้องเขา มันก็ต้องมีอะไรที่เหนือกว่า ถาปนาคือนำเอาไปตั้งไว้ในแต่ละธาตุแต่ละธาตุกำหนดได้ น้อมนำเข้ามาในสู่ที่ตั้งของใจที่ตั้งของใจเราจะตั้งไว้ที่ปฐวีธาตุก็ได้จะตั้งไว้ที่อาโปธาตุก็ได้เตโชวาโยจะตั้งตรงไหนก็ได้ ถาปนาแปลว่าตั้งไว้ ตั้งไว้อย่างมั่น ตั้งไว้อย่างมั่นคงไม่คลอนแคลนไม่พร่ามัวภาพชัดเจนพร้อมอารมณ์ชัดเจน ลักษณะอาการที่เกิดปิติตรงนี้ในอติมหันตารมณ์ความถึงพร้อมในไตรพิสังขาร สภาวะของผู้ปฏิบัติถึงขั้นถาปนาก็จะเปลี่ยนชีพตัวเองไปสู่สภาวะของปริสุทธาพรหมอันนี้อยู่ในขั้นของพรหมแล้วฉะนั้น จะได้หมดข้อสงสัยว่า ทำไมปฏิบัติแล้วพอถึงพร้อมด้วยไตรพิสังขารถึงไปเป็นพรหมนี่แหละที่ พรหมอย่างนี้เป็นพรหมอย่างนี้จึงเรียกว่าพระ พระแปลว่าผู้ถึงพร้อมด้วยคุณวิเศษ เพราะคำว่าพระเป็นต้นแล้วต่อมาจึงเป็นคำว่าพรหม โยคาวจรเมื่อปฏิบัติแค่สามขั้นก็สามารถที่จะอธิษฐานใช้สัจจวาจาคือวีรตีสัจจะ กำหนดออกมา เราปฏิบัติไปจนถึงขั้นที่แปดแล้วฉะนั้นจะทำอะไรก็สำเร็จทุกประการด้วยพลังแห่งมหคตจิต จิตอันถึงซึ่งความยิ่งใหญ่ เพราะสภาวะของเราเปลี่ยนไปเป็นพรหมแล้วดังนั้นเราจึงสามารถเสวนากับเทวดาอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ถามกับท่านหรือฟังหัวข้อธรรมเพราะเทวดาเกิดทันพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเพราะหนึ่งร้อยปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันสวรรค์ พระพุทธองค์ปรินิพพานไปยังไม่ถึงเดือนของเทวดานี่คือพูดถึงแค่ชั้นดาวดึงส์ยังไม่ได้ไปพูดถึงพรหม ก็แสดงว่า เทวดาทั้งหลายก็ได้ไปก็ได้เห็นพระอรหันต์เห็นพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมฟังเทศน์จากครูบาอาจารย์ต่างๆเราก็ได้ศึกษาที่เราอ่านในพระไตรปิฎกพระสงฆ์ธรรมดาไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลด้วยซ้ำแต่ทำไมท่านจึงท่านถึงขึ้นไปหาเทวดาถึงกับเถียงกับเทวดาว่ามงคล ใดสูงสุดของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายจนต้องพากันมาหาพระพุทธเจ้าเพื่อให้พระพุทธเจ้าท่านตัดสินท่านก็บอกว่าการคบคนชั่วเป็นมิตรเป็นสิ่งต้องห้ามฉะนั้นอย่าคบคนชั่วเป็นมิตรนี่คือมงคลข้อแรกที่ที่พระเขาสวดกันก็คือมงคลสูตร เมื่อเราปฏิบัติถึงขั้นทั้งสามที่กล่าวมา เราก็สามารถที่จะเสวนากับเทวดาขอร้องเรื่องต่างๆหรือเรียนวิชาการต่างๆจากเทวดาได้ เราไม่รู้เรื่องธุรกิจเทวดาท่านเป็นนักธุรกิจเยอะแยะท่านก็ทำทานไว้เยอะแจกเงินแจกทองพวกยากจนน้ำท่วมไฟไหม้พวกนี้เขาเป็นนักธุรกิจก่อนตายเขาทำทานไว้เยอะ เขาตายเขาก็ไปเป็นเทวดาเพราะเขาทำดี ฉะนั้นเราก็เสวนากับเขาได้ และเมื่อเราดับขันไปจิตก็จะไปจับเอาสภาวะที่เราได้ปฏิบัตินี่แหละส่งให้เราไปสู่สวรรค์ชั้นพรหมตามที่เรามนสิการได้ขั้นไหน แต่เป็นพรหมแน่นอนนี่เป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้จากในพระไตรปิฎกว่าด้วยสติปัฏฐานปฏิสัมภิทามรรค ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าสิ่งทั้งหลายเป็นสมมุติทั้งนี้ก็รวมก็รวมไปถึงเรื่องของเวลาด้วยท่านจึงบอกว่าอดีตและอนาคตไม่ต้องไปนั่งสนใจเพราะทั้งหมดมันเป็นสมมุติ สามารถจะให้ปรากฏในปัจจุบันได้เพราะการคุมปิติก็คือการควบคุมเอนโทรปีเอนโทรปีก็คือการกระเจิดกระเจิงเหมือนระเบิดลงแล้วมันกระจายลักษณะการกระจายนั่นแหละคือเอนโทรปีลักษณะเดิมที่มันรวมเป็นกลุ่มก้อนมันก็แตกกระจายเอนโทรปีก็จะทำลายรูปลักษณ์เดิม ตอนนี้เรามีภาพภาพก็คือการเรียงตัวของเม็ดสีเหตุการณ์ก็คือการเรียงตัวของภาพบนสนามเวลา ฉะนั้นเราก็เรียงเม็ดสีใหม่ด้วยอำนาจของปิติแล้วก็จัดเรียงภาพไปบนเส้นของเวลาใหม่ได้คือกำหนดให้มันเกิดที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เป็นเรื่องปกตินี่แหละที่เรียกว่ากาละและเทศะ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าอากาลิโกเอหิปัสสิโกมาสิมาปฏิบัติเพื่อเป็นผู้อยู่เหนือกาลเวลา เราสามารถกำหนดอนาคตให้ปรากฏเป็นจริงได้ เราใช้อะไร ใช้วีรตีสัจจะในการกำหนดคลื่นสัจจะ กำหนดสิ่งที่เรากระทำไว้ที่เป็นบุญ เอาออกมาใช้หนุนเข้าไป เพราะเรารู้แล้วว่าวิธีการเบิกบุญทำยังไง เราก็กำหนดวันที่เวลาสถานที่ได้เลยว่าจะให้เกิดอะไร สิ่งเหล่านี้มีข้อพิสูจน์ที่สามารถสัมผัสแตะต้องได้ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการพิสูจน์ทราบ เป็นเรื่องของสัจธรรมปฏิบัติได้จริง เห็นจริงในสิ่งที่เป็นจริงตอนนี้เรามาดูการปฏิบัติขั้นที่แปดโตสัญจะปฏิปัสสนา วิธีการก็คือเอาอารมณ์ปิติอย่างที่ผ่านมาพร้อมอารมณ์ร่วมภาพประกอบชัดเจน เคลื่อนปิติไปที่ปัทวีธาตุพร้อมกับภาพ จากนั้นเคลื่อนไปตรงระหว่างคิ้วที่เรียกว่าอมิดดาลาเคลื่อนไปพร้อมกับภาพด้วยนะ ให้ชัดเหมือนเราดูทีวี ตอนหายใจออกให้ความรู้สึกว่าเราได้รับสิ่งนั้นเห็นภาพนั้นเลยพร้อมกับลมที่ออก เราจะนึกที่ไหนเมื่อไหร่ให้มันเห็นอย่างนั้นเลย เราเคยได้รับเงินรับทองถูกลอตเตอรี่ก็ให้เราเห็นภาพเลยพร้อมกับลมหายใจออก เราเห็นภาพชัดว่ามันอยู่ตรงข้างหน้าเป็นภาพเหมือนมองทีวีเราก็เสร็จแล้วเราก็เดินประคำไปหนึ่งเม็ด เราก็ทำวันละหนึ่งรอบประคำลักษณะตรงนี้คืออะไรก็คือการยกจิตให้พ้นจากปัญจทวารวิถี เราเคยสังเกตว่าตรงพระพุทธรูปตรงหว่างคิ้วท่านก็จะมีจุดอยู่เครื่องหมายอนุโลมก็คือจุดที่จะหลุดไปจากปัญจทวาร จุดที่จะหลุดไปจากปัญจทวารตาหูจมูกลิ้นกายรวมกันเป็นรูปกายร่างกายที่เราเดินได้เพื่อที่จะฝึกยกขึ้นสู่มโนทวารวิถีหรือมิติของใจเป็นมิติที่อยู่ของเทวดาพรหมเขาจะอยู่กันที่นั่นฉะนั้นเราคุยกับเทวดาได้เสวนาได้ใช่แต่เราจะไปบ้านเขาเรายังไม่ถึงขั้นยังแค่อุปจาระแต่พอเราถึงขั้นตรงนี้ขั้นอมิดาลานั่นแสดงว่าเราได้ก้าวขาข้างหนึ่งแล้วไปเข้าไปสู่มโนทวารวิถี สติให้กำหนดลักษณะของปิติที่มันฟู่เนี่ยแหละที่ขนลุกฟู่เนี่ยเลื่อนขึ้นไปที่อมิดาลาแล้วเราก็เดิน แล้วเราก็เดินประคำไปหนึ่งเม็ด เสร็จแล้วก็ทำต่อไปจนครบรอบประคำนี่คือลักษณะของการฝึกเพื่อขึ้นสู่มโนทวารวิถีเพราะที่เราปฏิบัติเรียกว่าอุปจาระเป็นขั้นปริกรรมเท่านั้น ในทางปฏิบัติ จิตดวงแรกที่เราก้าวข้ามไปสู่อัปปนาเรียกว่าปริกรรมจิตจะเกิดขึ้นในขณะที่มันถึงพร้อมเท่านั้นถ้าเราไม่ไปทำที่อมิดาลามันจะไม่เกิดมันจะเข้าไปสู่อัปปนาไม่ได้คือจะเข้าสู่มโนทวารวิถีไม่ได้ประตูมันปิด เราถึงต้องฝึกปริกรรม ต้องใช้ปริตเปล่งเข้ามาเพื่อเราจะได้เข้าสู่มนสิการแล้วก็ปฏิบัติมาถึงจุดนี้เพราะอัปปนาจะไม่เกิดในปัญจทวาร ในปัญจทวารที่เราจะต้องเอาไปตั้งไว้ที่ปัทวีอาโปเตโชวายโย มันยังเกาะเกี่ยวกับรูปกายอยู่ แต่อันนี้ไม่ใช่แล้วมันจะออกไปข้างนอกเลยคือลักษณะของมโนทวารวิถีซึ่งเป็นที่ปฏิบัติของอัปปนาต้องปฏิบัติด้วยใจเท่านั้นไม่ต้องอาศัยรูปกายแล้วนี่แหละที่พระท่านนั่งเขานิโรธสมาบัติเป็นพันๆปีก็ตรงนี้แหละตรงมโนทวารวิถี การที่เราปฏิบัติกันมาถึงอมิดาลาเรียกว่าบรรลุถึงขั้นปริกรรมจิตถือได้ว่าผ่านขั้นอุปจารสมาธิไปโดยเรียบร้อยเมื่อเราทำได้ เราก็จะมีพลังอำนาจที่เหนือกว่าปัญจทวารวิถีคือ เหนือกว่ารูปกายแล้วฉะนั้นเราจะสามารถแสดงสิ่งที่เหนือกว่าปกติธรรมชาติที่มนุษย์จะทำได้เพราะว่าจิตได้ยกขึ้นสู่มโนทวารวิถีแล้วหมายถึงว่าเมื่อเราทำได้ถึงอมิดาลาเดินประคำไปฝึกไปมันเป็นของมันเอง เหมือนเราขับรถเป็นเมื่อไหร่ไม่รู้แต่มันเป็นจะบอกว่า เราเป็นตอนไหนก็จำไม่ได้แต่มันเป็นก็เป็นเลยเหมือนกัน จิตก็จะยกขึ้นสู่มโนทวารวิถีเราจะได้รู้ว่าที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สัทธาเทวมนุสสานังเทเสถะ ให้เราเสวนากับปวงเทพพยดาเป็นเป็นไปได้ยังไงนี่แหละคือการปฏิบัติขั้นปริกรรมจิตเมื่อถึงจุดนี้ก็ให้รู้เลยว่าเราผ่านขั้นอุปจารสมาธิอย่างเรียบร้อย ที่สามารถ ใช้กับเทวดาได้ที่เราทำมาตลอดก็เพราะว่าเราใช้ใจซึ่งเป็นพลาสมาซึ่งออกมาเป็นพลาสมาแลงเกจฉะนั้นเราจึงเอาประกอบกับเสียงรวมกันเป็นภาษาที่เชื่อมระหว่างมิติของเวลา ซึ่งส่งรับคลื่นกันได้เป็นสากลเพราะสมองจะทำหน้าที่รับข้อมูลเข้ามาแล้วก็ถอดรหัสในอัตราความเร็วเสมือนที่เร็วมากของพลาสมา ความแรงมันสามารถที่จะผลักให้จักรวาลขยายตัวได้การรับส่งและสั่งการของสมองมันถึงเร็วกว่าแสงเป็นปกติ ฉะนั้นการที่จะส่งมันจะส่งไปในส่วนของอะมิกดาลา ซึ่งอยู่ในสมองของเราบางครั้งเราก็จะมีความรู้สึกมันจะเป็นอย่างนี้นะที่เราเรียกว่าลางสังหรณ์ นั่นแหละคือการทำงานของอะมิกดาลาแต่เราคุมมันไม่ได้ วิธีการปฏิบัติในโตสัญจะคือการควบคุมอะมิกดาลา เราจึงสามารถจะรู้อนาคตว่ามันคืออะไรและ และเราสามารถกำหนดด้วยวจีสังขารกับมโนสังขารรวมกันเป็นวีรตีสัจจะให้สิ่งที่เราเปล่งออกไปนั้นปรากฏเป็นจริงได้ ระดับอัปปนาสมาธิมันอยู่ข้างบน เราอยู่ในขั้นของอุปจารสมาธิคือปัญจทวารวิถี เมื่อสภาวะของการถึงพร้อมด้วยไตรพิสังขารรวมกันเป็นหนึ่งเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนั้นเรียกว่าอารมณ์ของมหคตจิตก็จะเกิดเป็นพลังชนิดหนึ่งเรียกว่าอธิจิตก็จะยกจิตของเราเนี่ยขึ้นสู่วิถี ยกขึ้นสู่ระดับของมโนทวารวิถีเป็นอัปปนาสมาธิ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าสิ่งทั้งหลายสำเร็จได้ด้วยใจซึ่งมีพระบาลีว่ามโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐามโนมายามนะสาเจปสันเนนะภาสติวากโรติวาตะโตนัง สุขมะเนวติฉายาวะอนะปายินี ใจเป็นประธานของทุกสภาวะที่ดำรงสภาพ ใจเป็นใหญ่กว่าทุกสภาวะที่ดำรงสภาพ เมื่อตั้งใจเปล่งวาจาด้วยใจบริสุทธิ์ ความสุขสมปรารถนาย่อมบังเกิดและติดตามตนไป ดุจเงาตามตัวฉะนั้น ต่อไปก็จะเป็นมีโยมาแชร์ประสบการณ์ต่อ